ยืนชิดขอบชานชาลาที่ลงมาเดินไปหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังตัวลอยจากขบวนรถด้วยค่ะ ผู้โดยสารยืนชิดขอบชานชาลาที่ลงมาเดินไปหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังตัวลอยจากขบวนรถด้วยค่ะ
ขบวนตองหนึ่งนะครับขบวน111หรือ111ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง เด่นชัยนะฮะ ขบวนตองหนึ่งนะครับ วันนี้ลพบุรีอากาศไม่ร้อนนะครับ แดดไม่มีเลยเย็นสบายนะฮะหัวรถจักรหมายเลข4106นะครับ ขบวนรถเร็วนะฮะ ปลายทางเด่นชัยครับ
ที่นี่สถานีลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรี